สวัสดีครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 18 ใหม่ล่าสุด นอกเหนือจากคุณสมบัติใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาแล้ว แอปปฏิทินที่อยู่คู่กับ iPhone มาอย่างยาวนาน ก็ได้รับการอัปเดตใหม่ให้น่าใช้ ใช้ง่าย และสะดวกยิ่งขึ้น เมื่อเปิดแอปปฏิทิน แล้วแตะเลือกเดือนใดๆ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา Apple ได้เพิ่มการแสดงชื่อเดือนขนาดใหญ่แบบตัวหนาให้ดูได้ง่ายๆ และเมื่อเลื่อนไปยังเดือนใดๆ ชื่อเดือนก็จะสลับโดยอัตโนมัติ ปุ่มแสดงรายการอีเวนท์ที่อยู่ด้านบน ก็ถูกแทนที่ด้วยปุ่มใหม่ ที่เราสามารถแตะเพื่อเปิดเมนูในการสลับมุมมองระหว่าง กระทัดรัด เป็นชั้นๆ รายละเอียด และรายการ โดยเมื่อแตะเลือกไอคอนของปุ่มก็จะเปลี่ยนไปตามมุมมองที่เลือกให้ทราบด้วยครับ นอกเหนือจากการแตะเลือกจากเมนูแล้ว เรายังสามารถแตะสองนิ้วบนหน้าจอแล้วบีบเข้าหรือกางออก เพื่อสลับมุมมองได้อีกด้วยครับ ในมุมมองกระทัดรัดจะแสดงข้อมูลคล้ายๆกับหน้าจอเดิมใน iOS สิบเจ็ด โดยจะแสดงข้อมูลจุดของอีเวนต์ในแต่ละวัน โดยสีของจุดจะขึ้นกับสีของปฏิทินที่เราตั้งเอาไว้ครับ เช่น ปฏิทินสำหรับธุรกิจ หรือปฏิทินสำหรับครอบครัวเป็นต้น ซึ่งแบบใหม่นี้ดีกว่าแบบเดิมมากครับ แบบเดิมใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้า จะแสดงอีเวนต์ในแต่ละวันให้ทราบด้วยจุดสีเทาเพียงอย่างเดียว แต่แบบใหม่นี้จะมีจุดสีที่บอกปฏิทินที่เกี่ยวข้องให้เราทราบด้วยครับ ในมุมมองเป็นชั้นๆ จะแสดงอีเวนต์ของแต่ละวันด้วยแถบสีที่ยาวขึ้นในช่องของแต่ละวัน มุมมองรายละเอียดจะแสดงอีเวนต์ของแต่ละวันด้วยแถบสีที่ยาวขึ้นในช่องของแต่ละวัน พร้อมแสดงหัวข้ออีเวนต์ให้ทราบด้วยครับ สุดท้ายมุมมอง List จะแสดงรายการกิจกรรมต่างๆที่มีขึ้นมาให้ทราบ เมื่อแตะเลือกเปิดวันใดๆ เราสามารถแตะปุ่มด้านบนเพื่อสลับมุมมองระหว่าง หนึ่ง วัน หลายวัน หรือรายการได้ด้วยครับ โดยเมื่อแตะเลือกไอคอนของปุ่มก็จะเปลี่ยนไปตามมุมมองที่เลือกให้ทราบด้วย ในมุมมอง หนึ่ง วันและหลายวัน เรายังสามารถแตะสองนิ้วบนหน้าจอแล้วบีบเข้าหรือกางออก เพื่อขยายมุมมองได้ด้วยครับ ในหน้าจอมุมมองวันนี้ เมื่อเราแตะปุ่มบวกเพื่อเพิ่มข้อมูลใหม่ ตอนนี้เราสามารถเลือกที่จะสร้างกิจกรรมใหม่ หรือสร้างเตือนความจำจากแอปปฏิทินได้ด้วยครับ เพราะ Apple ออกแบบให้แอปปฏิทินและแอปเตือนความจำทำงานร่วมกันได้แล้ว โดยเมื่อเราสร้างเตือนความจำใหม่ในแอปปฏิทินแล้วแตะเพิ่ม การเตือนความจำนั้นจะถูกสร้างขึ้นมาทั้งในแอปปฏิทินและแอปเตือนความจำเลยครับ ซึ่งเราสามารถแตะเลือกว่าทำเสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จได้ด้วย และเราสามารถแตะบนเตือนความจำเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม รวมถึงแก้ไขโดยตรงจากแอปปฏิทินได้ด้วยครับ เมื่อเราสร้างเตือนความจำในแอปปฏิทิน ข้อมูลเดียวกันนี้จะแสดงขึ้นมาในแอปเตือนความจำด้วยเช่นกัน และซิงก์กันโดยอัตโนมัติ เช่น ถ้าเราแตะเลือกสถานะว่าเสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จ ข้อมูลก็จะอัปเดตระหว่างแอปโดยอัตโนมัติ เพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อเปิดแอปปฏิทิน สถานะได้รับการอัปเดตให้ตรงกันแล้วครับ และเมื่อเราสร้างเตือนความจำใหม่จากแอปเตือนความจำ เมื่อพิมพ์ข้อมูลต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นแตะเสร็จสิ้น เมื่อสลับไปยังแอปปฏิทิน ก็จะเห็นข้อมูลเดียวกันถูกเพิ่มเข้ามาในแอปปฏิทินแล้วครับ Apple ออกแบบมาให้ทั้งสองแอปนี้ทำงานร่วมกันได้อย่างกลมกลืน และให้เราเลือกสร้างและจัดการการเตือนความจำได้ยืดหยุ่นยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้ในแอปเตือนความจำ เมื่อเราเปิดรายการใดๆขึ้นมา หากรายการนั้นมีรายการย่อย ตอนนี้เราสามารถแตะเพื่อเปิดดูรายการย่อยได้แล้วครับ จากที่ก่อนหน้านี้ใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้าเราจะไม่สามารถทำได้ รายการย่อยจะไม่แสดงขึ้นมาเป็นลิงก์สีน้ำเงิน ทำให้ไม่สามารถแตะได้ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ทำให้แอปปฏิทินใช้งานได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น ทำงานได้อย่างยืดหยุ่นยิ่งกว่าเดิม เพื่อนๆที่ใช้งานแอปปฏิทินบ่อยๆ จะต้องชื่นชอบการอัปเดตการเปลี่ยนแปลงใหม่ล่าสุดใน iOS 18 นี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ